ครูที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ปกครองดิฉันนางสาวเลิศรัตน์ สศิธร ดิฉันนางสาวพิชยาพันเจริญ
เฮ้ยเราในบ้านกูไม่มือ เออ
วันนี้พวกเราจะออกมานำเสนองานเรื่องแรงและชนิดของแรง
เพื่อน วันนี้ก็ดี
แรงโน้มถ่วงเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ซึ่งทำให้วัตถุทางกายภาพทั้งหมดถูกดึงดูดเข้าหากัน ความโน้มถ่วงทำให้วัตถุทางกายภาพมีน้ำหนัก และทำให้วัตถุตกสู่พื้นเมื่อปล่อย แรงโน้มถ่วงเป็นหนึ่งในสี่แรงหลักตามธรรมชาติ จำนวนแรงทั้งสี่แรงหลัก แรงโน้มถ่วงนับว่ามีค่าน้อยที่สุด ถึงแม้ว่าแรงโน้มถ่วงจะเป็นแรงที่เราไม่สามารถรับรู้ได้มากนัก เพราะความบางเบาของแรงที่กระทำต่อเรา แต่เป็นแรงที่ยึดเหนี่ยวเราไว้กับโลก แรงโน้มถ่วงมีแรงแปรผันตรงกับมวล และแปรผกผันกับระยะทางยกกำลังสอง ไม่มีการลดทอนหรือถูกดูดซับเนื่องจากมวลใดๆ ทำให้แรงโน้มถ่วงเป็นแรงที่สำคัญมากในการยึดเหนี่ยวเอกภพไว้ด้วยกัน
เว้ย
นอกเหนือจากความโน้มถ่วงที่เกิดขึ้นระหว่างมวลแล้ว ความโน้มถ่วงยังสามารถเกิดขึ้นได้จากการที่เราเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ตามกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน
ไม่อ่านคนเดียวแล้ววะ
เช่น การเพิ่มหรือลดขนาดความเร็วของวัตถุ การเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่เป็นต้น เป็นแรงที่กระทำต่อวัตถุไฟฟ้าด้วยกัน ซึ่งจะมีทั้งแรง และแรงดึงดูดกันผู้ค้นพบประจุไฟฟ้าครั้งแรกคือ
กูก็ไม่เป็นแล้วเว้ย อ่ะจริงจังจริงจัง
นายพารัต ในปัจจุบันพบว่าประจุไฟฟ้าแบ่งออกเป็นสองชนิด ได้แก่ 1. ประจุบวก เป็นประจุที่อยู่บนอนุภาคโปรตอน ซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กอยู่บนนิวเคลียสของธาตุโปรตอน แต่ละตัวจะมีประจุอยู่ 1.6 คูณ 10 ลบ 9 4 2.
มือไม่นิ่งเลยสัตว์
ประจุลบ เป็นประจุที่อยู่บนอนุภาคอิเล็กตรอน ที่อยู่บนอนุภาคที่เล็กที่สุดในอะตอม และวิ่งเป็นวงกลมรอบๆนิวเคลียสของอะตอมของธาตุ อิเล็กตรอนหนึ่งตัว มีจำนวนเท่ากับโปรตอนหนึ่งตัวแต่เป็นคนละชนิดกัน
ก่อน เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึงกูไม่มือเดี๋ยว อ่ะมันกูนิ่งแล้ว
แรงผลักและแรงดูดทำให้วัตถุที่มีประจุเคลื่อนที่แยกออกจากกันหรือเคลื่อนที่เข้าหากัน ถ้าประจุบวกและลบเคลื่อนที่เข้าหากันจะรวมกันทำให้เป็นกลางทางไฟฟ้า
ไปไหม เฮ้ยไอ้จะมาตายดิ จะดันเอาวีแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เมื่อประมาณ 2,000 ปีที่แล้ว ชาวกรีกที่อาศัยอยู่ในเมืองเมกนีเซียได้พบแร่ธรรมชาติชนิดหนึ่ง ซึ่งมีสมบัติพิเศษคือดูดเหล็กได้ จึงตั้งชื่อแร่ชนิดนี้ว่าแมกนีไทต์ต่อมา จึงเรียกวัตถุที่ดูดเหล็กได้ว่าแม่เหล็ก และเรียกวัตถุแม่เหล็กสามารถดูดได้ว่าสารแม่เหล็ก เมื่อพิจารณาเข็มทิศ เข็มทิศทำขึ้นจากแท่งแม่เหล็กแท่งเล็กๆ ขนาดเบาวางอยู่บน ที่ไม่มีแรงเสียดทาน ปลายหนึ่งของเข็มทิศทำเครื่องหมายขั้วเหนือคือ N เข็มทิศจะชี้ไปทางขั้วเหนืออยู่เสมอ เพราะว่าโลกเราเปลี่ยนกับแท่งแม่เหล็กขนาดใหญ่ โดยเราตั้งมาตรฐานกับเหล็กที่อยู่ในโลกขั้วเหนือของโลกเป็น จากปรากฏการณ์แม่เหล็กว่า ถ้าขั้วแม่เหล็กเหนือกันวางใกล้จะผลักกัน และถ้าขั้วต่างกันจะดูดกัน ดังนั้นถ้าเราวางเข็มทิศและให้เข็มทิศชี้ไปทางเหนือ แสดงว่าแท่งแม่เหล็กของโลกเป็นขั้วที่ได้อยู่ในขั้วโลกเหนือ การเคลื่อนที่ของอนุภาคในสนามแม่เหล็ก เมื่อเราปล่อยให้อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนเข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก อาจมีแรงแม่เหล็กกระทำต่ออนุภาคนั้น หรือไม่มีแรงแม่เหล็กมากระทำต่ออนุภาคนั้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับลักษณะการเคลื่อนที่ของอนุภาคนั้นในสนามแม่เหล็ก ถ้าอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าอยู่นิ่งในสนามแม่เหล็ก หรือเคลื่อนที่ขนานกับสนามแม่เหล็ก จะไม่มีแม่เหล็กมากระทำต่ออนุภาคนั้น โดยอนุภาคที่อยู่นิ่งนั้นจะไม่เคลื่อนที่ ส่วนอนุภาคที่เคลื่อนที่จะขนานกับสนามแม่เหล็ก และเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยความเร็วคงที่ และเมื่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่เข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก ในลักษณะทำมุมใดกับสนามแม่เหล็ก โดยมุมนั้นต้องเป็น0 องศาและ 180 องศา จะมีแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กกระทำต่ออนุภาคนั้น ส่งให้อนุภาคนั้นเคลื่อนที่เป็นแนวโค้งแบบเกลียว เมื่ออนุภาควิ่งเข้าไปตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก แรงแม่เหล็กที่กระทำต่ออนุภาคจะไม่อนุภาคนั้นเคลื่อนที่ เป็นเส้นโค้งวงกลม โดยแรงแม่เหล็กจะมีทิศทางพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของวงกลมนั้น
แรงนิวเคลียสจากสมมติฐานเกี่ยวกับโครงสร้างของนิวเคลียสเชื่อกันว่า นิวเคลียสทั้ง โปรตอนและนิวตรอน มีมวลใกล้เคียงกันมาก ผลรวมของจำนวนโปรตอนและจำนวนนิวตรอนที่อยู่ในนิวเคลียสเรียกว่าจำนวน นิวคลีออน เนื่องจากเป็นโปรตอนมีประจุไฟฟ้าบวก ดังนั้นจึงมีแรงผลักระหว่างโปรตอนภายในนิวเคลียส ช่วยให้เป็นที่น่าสงสัยว่ามีแรงอะไร ที่ยึดเหนี่ยวโปรตอนและนิวเคลียสและนิวตรอนไว้ด้วยกันในนิวเคลียส แรงนิวเคลียสหมายถึงแรงยึดเหนี่ยวระหว่างนิวเคลียส โดยจะต้องให้พลังงานนิวเคลียส แรงนิวเคลียสเป็นแรงที่มีค่าสูงมากเมื่อเทียบกับแรงทางไฟฟ้า แรงที่แตกต่างจากแรงดูดระหว่างมวลเนื่องจากเป็นแรงที่กระทำใน ช่วงที่สั้นมาก ทั้งนี้เพราะนิวคลีออนจะมีการอัดตัวแน่นมาก ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ